สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน แล้วก็เชียร์บ้านสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วย ทั้ง3ลิงก์นะครับ เราก็มากันที่เรื่องแรกนะครับมาย้ำเตือนกันอีกรอบหนึ่งจริงๆผมได้ทำคลิปประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับเรื่องของการประกาศแต่งตั้งเอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ของ Manchester United ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปนะครับก็เป็นการเซ็นสัญญาจนถึงปี 2025 แล้วก็จะมีออปชั่นเพิ่มเติมอีก1ปีด้วยกันนะครับอันนี้ก็ผมสรุปแบบรวบรัดแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องของบทสัมภาษณ์นะครับของจอห์นเมอร์เทอร์ เอริกเทนฮากนะครับแล้วก็เอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ก็ ไปย้อนรับฟังกันได้นะครับจากคลิปที่มีคำว่า Official ที่นำหน้านั่นแหละนะครับนะ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับที่เอามาฝากกันนะครับก็คือ ข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับจากสื่อดังๆหลายๆสื่อที่มีการเล่นกันออกมาจากสื่ออังกฤษนั่นแหละนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเอริกเทนฮากเนี่ย คือความต้องการของทางเทนฮากเนี่ยอยากให้ทางสโมสรเนี่ยมีการประกาศ ในช่วงซัมเมอร์มากกว่านะครับหรือว่าหลังจากจบซีซั่นมากกว่านะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีโปรแกรมอยู่นะ บอลในลีกเนี่ยมันยังเหลืออยู่ที่จะต้องแข่งขันกันถ้าจะให้ดีลงตัวที่สุดก็หลังจากจบซีซั่นโอเคที่สุดนะครับ แต่ด้วยเรื่องของการที่สื่ออังกฤษแฟนบอลนะครับสื่อ ทั่วทุกมุมโลกเนี่ย มีการไปถามเทนฮากบ่อยครั้งนะครับไปถามว่าคุณเนี่ยจะมารับงานกับแมนยูหรือยังหรือว่าคุณจะไปแมนยูตอนไหนนู่นนี่นั่นนะครับมันก็เป็นเรื่องที่น่ารำคาญนะครับทำให้ทางสโมสรก็อ่ะโอเค ไหนๆเรื่องมันหลุดมาแล้วก็ประกาศไปเลยนะครับเพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การประกาศไปเนี่ยมันก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจนะครับจะได้แบบไม่ต้องมีนักข่าวมาวนเวียนอีกนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปรวมถึงเรื่องของการพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางเบื้องต้นเนี่ยนะครับหรือว่าส่วนสำคัญที่เทนฮากต้องการเนี่ย ว่ากันว่าเรื่องที่เทนฮากมีความต้องการเกี่ยวกับการเสริมทัพ การตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองในการเสริมทัพ การสร้างทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์ตั้งแต่ซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปเนี่ยเทนฮากเป็นคนขอจริงๆนะครับเดอะไทม์บอกว่า เทนฮากเนี่ยมีความต้องการแบบนั้นจริงๆเรื่องของงบประมาณในการเสริมทัพสร้างทีมใหม่แล้วก็แนวทางที่เขาต้องการจริงๆเขาต้องเป็นคนตัดสินใจอะไรประมาณนั้นครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่จะมีการขอกันออกไปนะครับขอทางบอร์ดนั่นแหละแล้วก็เรื่องของการประชุมกันนะครับว่ากันว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ย มีการระบุกันออกมาครับตัวเลือกคือแมนยูเนี่ยมีตัวเลือกเยอะถูกไหมครับเอริกเทนฮากพอสนะครับแล้วก็อีกหลายคนที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มีความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันก็คือ คนนี้แหละคือคนที่ใช่ที่สุดก็คือเทนฮากนะครับ ราล์ฟ รังนิกก็มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายนะครับดาร์เรนเฟลเชอร์จอห์นเมอร์เทอร์อย่างเงี้ยนะฮะมีความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าคนนี้เลยนะครับเป็นคนที่เหมาะสมกับการรับงานคุมแมนยูมากที่สุดนะครับนอกจากนี้ครับมีรายงานเพิ่มเติมจาก Independent นะสื่อดังของอังกฤษเหมือนกันเขาก็บอกว่าคือเทนฮากเนี่ยนะครับเป็นห่วงเรื่องของความฟิตของนักเตะแมนยูนะครับเทนฮากได้มีการศึกษาข้อมูลนักเตะแมนยูมาบางส่วนแล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติแหละที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามาหรือว่าใครที่จะรับงานคุมทีมแมนยูเนี่ยก็ต้องศึกษาเบื้องต้นไว้ก่อนซึ่งเบื้องต้นเนี่ยที่เทนฮากเขามองดูนักเตะแมนยูก็คือเรื่องของความฟิตนะครับแล้วก็เหมือนกับเทนฮากมองว่าถ้าเกิดจะเอานักเตะชุดณปัจจุบันเนี่ยไปลุยศึกใหญ่ๆเนี่ยก็น่าจะไม่รอดเพราะว่าความฟิตเนี่ยไม่ผ่านนะครับมันก็เลยมีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นถ้าเราจำกันได้ดีนะก็คือเทนฮากเนี่ยอันดับแรกเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับฟิตเนสแล้วก็วิทยาศาสตร์ทางด้านกีฬาเป็นหลักเลยนะครับคือเขาจะใส่ใจเรื่องของความฟิตเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นอันดับต้นๆเนี่ยเทนฮากอยากแก้ไขเรื่องนี้นะครับมันเป็นข้อดีในเรื่องของการที่ถ้าเกิดมีความฟิตถึงนะครับมีเรื่องของสภาพร่างกายที่ 100% ทุกเกมเนี่ยมันก็ส่งผลในเรื่องของการที่นักเตะสามารถเล่นได้ในแบบฉบับที่เขาต้องการระบบการเล่นที่เขาต้องการด้วยมันก็เป็นเรื่องดีเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีการพูดคุยกันในสังคมออนไลน์นะครับเนื่องจากว่าเทเลกราฟเนี่ยสื่อดังของอังกฤษเนี่ยมีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่ามันเกิดปัญหากันเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่มีการพูดคุยกันในเรื่องของการมองหาผู้ช่วยโค้ชเลยนะครับเราทราบกันดีว่ามิเชลฟันเดอร์คลาร์กเนี่ยนะครับผมขอเรียกว่าฟันเดอร์คลาร์กแล้วกันเพราะว่าแต่ละสื่อเรียกไม่เหมือนกันเลยสื่อในไทยเนี่ยนะครับเรียกว่าฟันเดอร์กากบ้างฟันเดอร์กากบ้างนะครับแต่ว่าเอาแบบที่ผมชอบเนี่ยก็คือฟันเดอร์คลาร์กแล้วกันนะครับสำหรับมิเชลฟันเดอร์คลาร์กเนี่ยคือยังไงก็มาอยู่แล้วนะครับฟันเดอร์คลาร์กก็คือแบบติดตัวเทนฮากมาอยู่แล้วเทนฮากก็มีการแจ้งไปตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเขามาก็ต้องมีฟันเดอร์คลาร์กมาด้วยแต่ทีเนี้ยมันก็ต้องมีผู้ช่วยเพิ่มเติมนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ทราบกันดีว่าเทนฮากต้องการผู้ช่วยโปรไฟล์ที่เคยเล่นใน Manchester United มาหรืออาจจะเป็นเคยมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทางสโมสรแมนยูมานะครับแล้วก็มีประสบการณ์แหละนะครับเอาว่าหลักๆเนี่ยก็คือรู้จักสโมสรแมนยูด้วยนะครับเป็นอดีตผู้เล่นหรือว่าเป็นอดีตทีมงานสตาฟโค้ชก็ได้ซึ่งก่อนหน้านั้นมันก็มีข่าวเชื่อมโยงเต็มไปหมดถูกไหมครับแล้วก็มีรายชื่อของสตีฟแมคคลาเรนด้วยนะฮะว่ากันว่า คือในระหว่างการพูดคุยกันในการมองหาผู้ช่วยเพิ่มเนี่ยนะครับว่ากันว่าทางบอร์ดแมนยูเนี่ยเข้ามาแทรกแซงนะครับคือเทนฮากเนี่ยขอสตีฟแมคคลาเรนให้มาเป็นผู้ช่วยโค้ชเพิ่มเติมนะครับแต่บอร์ดแมนยูเนี่ยบอกปฏิเสธนะครับซึ่งเหตุผลที่บอร์ดแมนยูปฏิเสธเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสตีฟแมคคลาเรนในช่วงหลังเนี่ยเวลาไปเป็นกุนซือแบบเต็มตัวเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับหรือว่าดูที่จะเก่าไปแล้วนะครับอายุเริ่มมากแล้วนะครับอาจจะแบบเหมือนกับล้าหลังหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะก็แต่ละสื่อเคาะมาไม่เหมือนกันนะครับมันเป็นกระแสนะช่วงนี้นะครับเรื่องของการมองหาผู้ช่วยโค้ชนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยว่ากันว่าเทนฮากก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับนอกจากมิเชลฟานเดอร์คาร์กแล้วเนี่ยเขาต้องการสตีฟแมคคาเรนด้วยมาเป็นผู้ช่วยของเขานะครับแล้วก็สุดท้ายทางสโมสรไม่มีทางเลือกครับแล้วก็มีการตอบรับคำแนะนำหรือว่าการเสนอชื่อสตีฟแมคคาเรนที่เทนฮากต้องการนะครับก็คือโอเคผมแต่งตั้งให้ก็ได้นะครับจริงๆมันมีกระแสอื่นๆด้วยนะก็คือมีเรเน่โมริสตินนะครับที่ทาง Manchester United เนี่ยได้มีการติดต่อไปนะครับแต่ในรายของยาฟสตัมนะครับโรบินฟานเบอร์ซี่เนี่ยข่าวมันเงียบไปนะครับคือฟานเบอร์ซี่เนี่ยจริงๆข่าวก่อนหน้านั้นไม่กี่วันก่อนเนี่ยมีการให้ข้อมูลกันออกมานะว่า ฟานเบอร์ซี่อาจจะติดเรื่องของใบอนุญาตในการทำงานนะครับแล้วก็เรื่องของครอบครัวด้วยเขาไม่อยากแบบว่า ก็คือครอบครัวเขาอยากอยู่ที่ฮอลแลนด์นะครับตัวเขาเองก็อยากอยู่ฮอลแลนด์อยู่นะครับก็คือแบบยัง happy ดีอะไรประมาณนั้นก็เลยอาจจะบอกปัดไปก่อนนะครับสุดท้ายก็มาลงเอยที่สตีฟแมคคลาเรนอีกคนหนึ่งนะครับณเวลานี้ที่มีการยืนยันก็เท่ากับว่ามี มิเชลฟานเดอร์คลาร์กเข้ามา1เลยนะครับแล้วก็2ก็มีสตีฟแมคคลาเรนที่ว่ากันว่าทางเอริกเทนฮากเนี่ยคืออยากได้มากนะครับอยากได้แมคคลาเรนเข้ามาเป็นผู้ช่วยเพราะว่าสตีฟแมคคลาเรนเนี่ยมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวงการฟุตบอลอังกฤษมานะครับแล้วก็รู้จัก Manchester United เป็นอย่างดีเคยอยู่ในยุคของป๋ามานะครับเพราะฉะนั้นช่วยเขาได้แน่นอนแล้วก็เขาเนี่ยเคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ย 100% มากคือถ้าเราจำกันได้ดีเนี่ยมันจะมีข่าวในช่วงหนึ่งนะก็คือก่อนที่เทนฮากจะรับงานคุมแมนยูเนี่ยเทนฮากก็ไปปรึกษาสตีฟแมคคลาเรนนี่แหละ แล้วก็เหมือนกับแมคคลาเรนก็แนะนำว่าเฮ้ยรับงานเลยนะครับเป็นงานที่ เหมาะสมกับนายแน่นอนนะครับก็เลยแบบงั้นคุณมาร่วมงานกับผมแล้วกันนะครับก็คือแบบว่ามาสร้างทีมใหม่พร้อมกันนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะนี่คือคำยืนยันจากฝั่งเอริกเทนฮากนะที่แบบ ยังแบบมีความต้องการถึงแม้ว่าบอร์ดแมนยูเนี่ยจะเข้ามาแทรกแซงซึ่งพอมีคำว่าบอร์ดแมนยูเข้ามาแทรกแซงเนี่ยหรือกระแสข่าวออกมาในด้านแบบเนี้ยว่าบอร์ดแมนยูเข้ามาบอกปฏิเสธเนี่ยมันทำให้แฟนผีเนี่ยไม่พอใจนะครับไม่พอใจอย่างมากครับว่าเอาแค่เริ่มต้นคุณก็มาบอกปัดความต้องการผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วอ่ะต่อไปเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะเข้ามาแทรกแซงแบบนี้แบบเรื่อยๆหรอนะครับคือต้องย้ำนะครับว่าคนที่เลือกสตีฟแมคคลาเรนเนี่ยก็คือเอริกเทนฮากนะครับมันเป็นความต้องการของกุนซือรายใหม่ไม่ใช่ว่าบอร์ดเนี่ยเป็นคนเสนอให้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกุนซือรายใหม่ต้องการอะไร คุณก็ต้องสนับสนุนสิแต่ว่าแค่ขั้นตอนแรกแค่เพิ่งประกาศแล้วก็เทนฮากขอผู้ช่วยโค้ชคนนี้คุณยังแบบบอกปัดไปแล้วก็ทำให้มันมีปัญหาเล็กน้อยกันเกิดขึ้นได้ นะครับส่วนหน้าที่ของสตีฟแมคคลาเรนเนี่ยก็คือข้อมูลนะครับบอกว่าก็ทำงานปกติครับช่วยเทนฮากดูแลเรื่องของการแข่งขันนะครับแล้วก็ช่วยคุมการฝึกซ้อมในแต่ละวันตรวจสอบเกี่ยวกับศักยภาพของนักเตะต่างๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากมายหรอกเรื่องนี้นะครับก็เป็นผู้ช่วยตามปกติกันไปนะครับเพียงแต่ว่าเทนฮากก็ชอบเพราะว่าประสบการณ์มีไงนะครับประสบการณ์มากมายนะครับอ่ะนี่คือ เรื่องราวเกี่ยวกับผู้ช่วยโค้ชในยุคของเอริกเทนฮากแล้วกันนะครับที่เอามาฝากกัน แล้วก็เพิ่มเติมเล็กน้อยก็คือมิเชลฟานเดอร์คลาร์กเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะมีการติดต่อไปนะครับคือตอนนี้ยังไม่ได้แบบมีการตกลงกันนะแต่ว่ายังอยู่ในช่วงขั้นตอนการเจรจานะครับเพราะว่าเพิ่งเสร็จภารกิจเทนฮากเองนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับการทาบทามผู้ช่วยโค้ชเข้ามาก็น่าจะไม่พลาดหรอกครับเพราะว่าทางเทนฮากขอแบบนี้แล้วนะครับ อ่ะทีนี้เรื่องราวต่อมาครับที่โยงไปในเรื่องของเกี่ยวกับทางดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับมีการเล่นข่าวจาก Daily Mail นะครับข่าว gossip กันออกมาครับเขาบอกว่าราล์ฟ รังนิกเนี่ยออกอาการโมโหนะครับเมื่อหันไปเห็นดาร์เรนเฟลเชอร์ที่กำลังตะโกนบางสิ่งบางอย่างบอกกับนักเตะในเกมที่พบกับเลสเตอร์นะครับในช่วงเกมที่ผ่านมานะครับเกมที่มันผ่านมานั่นแหละนะครับ ซึ่งเหมือนกับรังนิกเนี่ยข้องใจครับว่าบทบาทของดาร์เรนเฟลเชอร์เนี่ยก็คือ ผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคแต่ทำไมดาร์เรนเฟลเชอร์ถึงมายืนสั่งข้างสนามนะครับแล้วก็คือเหมือนกับทำให้รังนิกเนี่ยมองว่าดาร์เรนเฟลเชอร์เข้ามาก้าวก่ายนะครับซึ่งรังนิกเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของเจ้าระเบียบด้วยนะครับเขาเป็นคนทำงานแบบว่ามีระบบระเบียบอะนะครับบทบาทใครก็บทบาทมันนะครับอย่างเช่นเขาเป็นผู้จัดการทีมเขาก็ต้องมีหน้าที่สั่งการส่วนดาร์เรนเฟลเชอร์เป็นผอ.ทางด้านเทคนิคคุณก็ ทำงานในส่วนนั้นไปแต่ทำไมคุณต้องมายืนสั่งข้างสนาม ในเกมพบกับเลสเตอร์ทำให้ทางราล์ฟ รังนิกก็ไม่ happy นะครับแล้วก็ทำให้หลังๆเนี่ยเราจะได้เห็นว่าดาร์เรนเฟลเชอร์ก็ไม่ค่อยทำอะไรแล้วนั่งอยู่แต่บนม้านั่งสำรองเท่านั้นนะครับซึ่งในเกมนั้นๆเนี่ยดาร์เรนเฟลเชอร์ก็โดนแฟนบอลเนี่ยหาเรื่องด้วยนะครับนะก็นี่คือเรื่องราวนะครับที่มีการเคาะกันออกมานะครับฟังหูไว้หูกันด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องของดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับก็มีรายงานกันออกมาเหมือนกันว่าเอริกเทนฮากจะมอบโอกาสอีกครั้งหนึ่งให้กับดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับในช่วงซีซั่นหน้านะครับคือเราทราบกันดีแหละว่าทั้งคู่เคยร่วมงานกันไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใครที่สามารถการันตีว่าอยู่กับแมนยูต่อไปได้รอดแน่นอนในช่วงซีซั่นหน้าก็คือคนนี้แหละดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองครั้งสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเทนฮากมา แล้วก็จะให้พิสูจน์ตัวเองในช่วงซีซั่นหน้าถ้าเกิดยังปรับตัวไม่ได้เค้นฟอร์มเก่งไม่ได้ก็อาจจะต้องโดนแยกทางกันไปนะครับต้องคิดแบบนี้ด้วยครับว่าตอนที่ดอนนี่ฟานเดอร์เบกทำผลงานได้ดีในการคุมทีมของเทนฮากเนี่ยมันอยู่กับตอนที่อยู่อาแจ็กแต่ว่าตอนนี้มันคนละทีมนะครับ มันอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วอยู่ที่ Manchester United แล้วแล้วก็ตอนนั้นกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันครับก็ต้องรอดูกันว่าโอเคแหละเทนฮากมาจริงเป็นคนที่มีคู่มือการใช้งานจริงแต่ว่าตอนนั้นกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องรอติดตามกันเกี่ยวกับอนาคตของดอนนี่ฟานเดอร์เบกแต่ก็เอาใจช่วยครับขอให้ฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ แล้วก็หาจุดลงตัวให้ได้นะครับส่วนนักเตะฮอลแลนด์อีกหนึ่งคนครับก็รู้งานครับทาฮิตชองครับในช่วงนี้ก็โดนปล่อยยืมตัวนะครับในช่วงซีซั่นนี้นะฮะแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่ได้รับบาดเจ็บนะครับซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเขาก็พร้อมที่จะกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งนะครับในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในช่วงซีซั่นหน้านะครับก็ประจวบเหมาะกับตอนที่เทนฮากมาคุมทัพพอดีฮะแล้วก็เป็นคนสัญชาติฮอลแลนด์เหมือนกันอาจจะได้รับโอกาสก็ได้รู้งานเลยครับสำหรับทาฮิตชองนะก็รอติดตามกันนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะจริงๆทาฮิตชองมีข่าวเรื่องของการโดนโละออกจากทีมด้วยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะแต่ว่าเทนฮากมาก่อนเนี่ยก็รอติดตามกันขณะที่มีรายงานออกมาจากสื่ออย่างคิกเกอร์ครับก็ได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่า มี2ทีมนะครับที่ให้ความสนใจคอนราดไรเมอร์นะครับมิดฟิลด์ของอีเบนไลซิกที่สัญญาใกล้ที่จะหมดในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 นะครับซึ่งมี2ทีมดังกล่าวก็คือ Liverpool แล้วก็ Manchester United ที่ให้ความสนใจนะครับ Liverpool เนี่ยต้องการเพิ่มเติมมิดฟิลด์ตัวกลางรายใหม่นะครับที่มาแทนที่เจมส์มิลเนอร์ที่อายุเริ่มมากแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งแมนยูเนี่ยก็เราทราบกันดีว่ามีปัญหาเกี่ยวกับกองกลางตัวกลางนะครับ แล้วก็การไปของมาติดป็อกบาด้วยทำให้ก็ต้องการเพิ่มเติมตำแหน่งกองกลางรายใหม่เข้ามาซึ่งไลเมอร์เนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีความคุ้นเคยกับราฟนิกอยู่แล้วนะครับเชื่อกันว่าราฟนิกก็น่าจะมีการแนะนำสโมสรแมนยูนี่แหละให้ไปซื้อมานะครับเรามาปิดท้ายกันครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลือกเซนเตอร์ตัวกลางนะครับหรือว่ากองหลังตัวกลางในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่ง list รายชื่อที่น่าสนใจที่สุดคงหนีไม่พ้นเปาโตเรสนะครับของ บียาร์เรอัลที่มีข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับว่าแมนยูเนี่ยก็หวนกลับมาล่าตัวนักเตะรายนี้อีกครั้งหรือว่าให้ความสนใจนักเตะรายนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เหตุผลสำคัญว่าทำไมต้องเป็นเปาโตเรสนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับ หนึ่งเลยเนี่ยนะครับต้องบอกว่า เปาโตเรสเนี่ยถึงแม้ว่าไม่ได้มีประสบการณ์กับในวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาลีกที่หลายๆคนนับถือว่าเป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดก็จริงนะฮะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็มีประสบการณ์ในระดับสูงเหมือนกันนะอย่างเช่นทีมชาตินะครับหรือว่าบอลถ้วยยุโรปนะครับอย่างเช่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นนี้นะครับก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่พาบียาร์เรอัลเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบลึกได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการแพ้แมนยูมาในรอบแบ่งกลุ่มก็ตามนะครับหรือก่อนหน้านั้นนะครับชนะเลิศยูโรปาลีกมานะครับก็ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือบทพิสูจน์ของปาโตเรสนะแล้วก็อยู่กับบียาร์เรอัล ซึ่งถือว่าเป็นทีมดังทีมหนึ่งในวงการฟุตบอลยุโรปแล้วก็ในลีกสเปนด้วยเป็นทีมชั้นนำนะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับเรื่องของอายุอานามเนี่ยนะฮะปาโตเรสเนี่ยถือว่าเป็นการซื้อแบบระยะยาวได้เลยนะครับเพราะว่าปาโตเรสด้วยวัย25 ปี ซื้อมาก็ใช้ได้อีกแบบหลายปีนะครับสามารถมาเป็นตัวทดแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้อย่าลืมนะครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยเข้าวัย29 แล้วนะครับ29 30เนี่ยก็ถือว่าในวงการฟุตบอลเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่เริ่มที่จะโรยราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปาโตเรสซื้อเข้ามาเนี่ยก็สามารถทดแทนได้เลยนะครับเรื่องของจุดเด่นอะไรต่างๆเราก็น่าจะทราบกันดีแหละนะครับว่าเล่นบอลกับเท้าได้ดีออกบอลได้ดีกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแล้วก็หน่วยก้านก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับสูงเหมือนกันนะสำหรับปาโตเรสนะฮะ ที่สำคัญคือจุดเด่นเนี่ยเล่นบอลกับเท้าได้ดีแล้วก็น่าจะเข้ากับระบบการเล่นของเอริกเทนฮากด้วยนะครับแถมทั้งสถิติการลงสนามเนี่ยก็ดีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเราเคยนำตัวราเฟลวารานเข้ามาด้วยความคาดหวังสูงนะครับราเฟลวารานเป็นนักเตะแนวรับที่ดีคนหนึ่งของโลกฟุตบอลนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือซื้อมาแล้วเนี่ยราเฟลวารานมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งครับทำให้ไม่ค่อยได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องแต่ว่าในรายของปอโตเรสเนี่ยสถิติการลงสนามเนี่ยคือไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บหรือว่าไม่ค่อยมีปัญหาที่ไม่สามารถลงสนามได้นะครับ ในซีซั่นนี้เขาลงเล่นไปแล้ว 28 เกมนะครับถือว่าแบบเป็นตัวจริงซะบ่อยครั้งด้วยนะครับนะแล้วก็เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ลงไปทั้งหมด 10 เกมในช่วงซีซั่นนี้ครับเป็นการการันตีว่าเรื่องของการขาดโอกาสการลงสนามเนี่ยไม่ค่อยมีเรื่องของปัญหาได้รับบาดเจ็บนะฮะคืออยู่ในช่วงสภาพร่างกายที่ฟิตมากๆนะครับแล้วก็พร้อมลงสนามทุกเกมด้วยนะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของค่าตัวค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันถือว่าไม่แพงนะครับอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านปอนด์เท่านั้นครับเป็นค่าฉีกสัญญาที่ถ้าเกิดแมนยูต้องการก็ต้องจ่ายในราคานี้ไม่แพงจนเกินไปถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ยังถูกกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับหรือว่าชูวุนเด้ที่แมนยูต้องการเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็ถูกกว่าชัดเจนนะครับก็นี่คือแนวรับที่ผมมองว่าเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจที่สุดแหละในช่วงซัมเมอร์นี้ของ Manchester United ถ้าเกิดแมนยูมองหาเซนเตอร์รายใหม่นะครับเป็นแนวรับที่เชื่อกันว่าแฟนผีน่าจะคุ้นเคยเกี่ยวกับฝีเท้ามาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าซีซั่นนี้ก็เจอแมนยูมาอยู่นะครับหรือว่าในศึกยูโรปาลีกก็เราได้เห็นฝีเท้าอยู่นะครับโอเคก็แฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ